สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดพับอีกเล่มนะครับผม สำหรับมีดพับเล่มนี้ก็เป็นยี่ห้อ NAVY ครับผมเขาบอกว่าเป็นยี่ห้อของแท้นะผมยี่ห้อ NAVY รุ่น K2006 ครับผม K2006 นะครับผม เรามาดูรูปร่างภายนอกกันนะผม พิจารณาดูแล้วก็สวยกว่าในรูปที่โฆษณาขายนะผม โอเคครับ เรามาดูรายละเอียดกันครับผม ด้ามจับเป็น G10 นะผม ก็มี texture ละเอียดละเอียดนะผม พร้อมกับ การ milling ตรงนี้ครับผม เป็น ตามภาพที่เห็นนะครับผม เป็นขีดขีดนะผม ด้านท้ายไม่มีรูร้อยเชือกนะผม มีฮาร์ดแวร์อยู่ 3 จุดก็รวมทั้งจุดหมุนด้วย ข้ามมาฝั่งนี้ก็เป็น คลิปสแตนเลสนะผม เป็น stone wash คลิปสแตนเลสนะผม สีดำ เป็นมีดพับขนาดน่าจะไซส์กลางๆครับผมว่า ด้านท้ายด้านหลังไม่มี back spacer นะผม ใบก็ ตรงกลางใช้ได้ครับผม ใบมีดเป็นสีดำนะผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะผม รูปทรงใบมีดก็เป็นทรง drop point นะผม การเจียก็เป็นแบบ hollow grind ครึ่งใบนะผม ด้านสันเจียให้บางลงหน่อยหนึ่งนะผม ลักษณะทรงคล้ายๆ tactical ป้องกันตัวนะผม แต่ก็ดูสวยดีครับผม ตัวใบมีดเองก็เป็นแบบ stone wash ครับผม สีดำ ที่ใบมีดก็มีตัวหนังสือ NAVY ยี่ห้อของเขานะผม แล้วก็ชื่อรุ่น K 2006 แล้วก็มี 440C ตัวนี้ครับผมที่ผมตัดสินใจซื้อมาครับผม เพราะว่าอะไรครับผม เพราะว่าเป็น ชนิดเหล็กที่ทำให้มีด เกรดที่การสู้เขาใช้กันนะครับผม 440C เนี่ยครับผม และที่สำคัญครับผม ราคาแค่ 248 บาท ตีว่า 250 บาทครับผม ซึ่ง ราคาค่อนข้างถูกครับผมคิดว่าครับผม เพราะปกติแล้วเหล็ก 440C ที่ทำใบมีดนี้ก็ ราคามีดก็น่าจะสัก 400 อัพขึ้นไปนะผม แต่นี่ ตกแค่ 250 บาทถือว่าคุ้มค่าผม ด้ามจับก็เป็น G10 ด้วยครับผม ระบบเปิดก็เป็นแบบ Thumb Stud นะผม แล้วก็ Flipper Tab ครับผม นอกจากนี้ระบบล็อกก็เป็นแบบ Liner Lock ครับผม ก็ดูสวยดี นะครับผม ใช้ได้ผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็ไม่มีตัวหนังสือใดๆครับผม เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนะผม ความยาวใบมีดวัดจากคมมีดก็ประมาณ 8.2 8.3 มิลลิเมตรได้ครับผม ความกว้างของใบมีดสูงสุดอยู่ประมาณ 2.3 เซนติเมตรครับผม สันหนาอยู่ประมาณ เกือบ3 มิลนะผม น่าจะ 2.8 ได้ผมว่า โอเคครับ ความยาวด้าม เกือบ 11 เซนนะผม ยาวรวมอยู่ประมาณ 19 เซนติเมตรได้ผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการตัดดูครับผม เริ่มที่ตัดกล่องกระดาษนะผม นิ่มนวลเหมือนกันนะผม ถึงแม้จะเป็นการเจียแค่ครึ่งใบ แต่ว่ามันเป็น hollow นะครับผม มันก็เลย ถือว่าคมใช้ได้แล้วผมตัดกล่องกระดาษนะผม นิ่มนวลดีครับผม นี่ครับผม ต่อไปลองตัดกระดาษบางครับผม กระดาษค่อนข้างชื้นชื้นนิดหน่อยครับผม น้ำหมอกลง ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับผม โอ้คมแล้วผม โอ้คมดีครับผม กระดาษมันชื้นนะผม มันก็เลย ดูยุบหน่อยครับผม นี่ครับผม ถึงจังหวะที่มันแห้งๆมันก็ คมดีมากครับผม ถือว่าคมใช้ได้แล้วผม ตัดกระดาษนะผม กระดาษบาง โอเคครับ เดี๋ยวมาดู action การเปิดปิดนะผม อ๋อเป็นระบบสปริงช่วยดีดนะผม มันก็เลย ไม่มีปัญหาผมในการเปิดใบมันก็ดีดออก คล่องแคล่วดีครับผม เป็นแบบสปริงช่วยดีดครับผม action ก็ถือว่า สปริงใช้ได้ผมดีดเร็วดีครับผม สรุปมีดพับ NAVY รุ่น K2006 ตัวนี้ผม ถือว่าเป็นมีดพับที่ค่อนข้างคุ้มค่าครับผมในราคา 250 บาท ได้ใบมีด 440C นะผม ซึ่งเป็นเกรดใบมีดที่ทำการโซ่นิยมทำใบมีดนะผม แล้วก็เป็นแบรนด์แท้ผม NAVY นะผม วัสดุ G10 อะไรก็ดูดีครับผม ตัวเหล็กตัว liner ก็ดูดีครับผมการผลิตค่อนข้างดี ถือว่ามีมาตรฐานนะครับผม ในราคาที่จับต้องได้ผมไม่แพงมากครับผม เป็นมีดพับขนาดไซส์กลางๆครับผมแต่ว่า จับได้ถึง4นิ้วเต็มครับผมกระชับมือครับผมเพราะรูปทรงด้าม มันโค้งเข้ากับฝ่ามือของเราครับผม ถือโอเคครับถือว่าเป็นมีดพับ ที่คุ้มค่าอีกเล่มหนึ่งครับผม ในราคาที่ไม่แพงครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแกะกล่องดูมีดพับ NAVY เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ